ลูกรักเด็กทุกคน อยากจะให้เด็กได้ดีหมดทุกคน พร่ำเพียรพยายามสอน พยายามบอกในสิ่งที่ดี แต่เราน่ะจะรับไหม เราจะรับในสิ่งที่ดีที่คุณครูให้ไหม ที่คุณครูสอนไหม พ่อแม่บอกสอนน่ะจะเชื่อฟังไหม จะรับเอาไหม ถ้าไม่รับเอา นั่นแหละอนาคตก็จะไม่มีอะไรเลย พฤติกรรมที่เห็นอยู่นะ เพชรเห็นไหม เมื่อวานที่เห็น เหตุการณ์ข้างหน้าเห็นไหม ในสิ่งที่เขาทำ คนนั้นทำดีไหม ถ้าเขาทำดีเขาจะถูกไหมถูกแบบนั้นไหม แล้วตัวเองล่ะ อนาคตเราเลือกได้นะ เราเลือกเองได้
ถ้าไม่ผ่านครูบอกว่าครูจะให้วาด
ถ้าเขาทำดีเขาจะโดนอย่างนั้นเหรอเขาจะต้องยกย่อง มีคนมายกย่องให้เกียรติเขา แต่ถ้าเราเริ่มทำชั่วเมื่อไหร่ เราทำไม่ดีเมื่อไหร่ จากสีขาวกลายเป็นสีเทา จากสีเทากลายเป็นสีดำมืดสนิทเลย ไม่มีหรอกว่าจะเป็นสีที่สว่างสดใส ให้จำไว้เด็กทุกคนเหมือนกันหมด พ่อแม่ทุกคนแม่พ่อแม่น่ะรักเราทุกคน อยากให้ลูกได้ดีหมดทุกคน ไม่มีใครว่าพ่อแม่จะทำร้ายลูกหรอก รักลูกหมด อยากให้ลูกได้กิน อยากให้ลูกได้ดี เวลาลูกหนาว ก็อยากจะมีผ้าห่มมาให้ลูกห่ม ก็ต้องไปขนขวาย ถึงจะลำบากแค่ไหน พ่อแม่ก็ต้องไปขนขวายมาหามาให้ <coughs> ลูกไม่มีเสื้อผ้าใส่ พ่อแม่ก็ต้องไปหาซื้อมาให้ ลำบากแค่ไหน คนจีนเขาจะสอนลูก เขาจะสอนพฤติกรรมตัวจริงเลย คนจีนเขาสอนลูก เขาจะไม่ให้บอกว่าโอ้นี่นะเนี่ยต้องไปที่หรูหรา ต้องไปที่ที่ ดีเนี่ยต้องมีชีวิตที่ดี ต้องมีก่อนที่จะมีชีวิตที่ดีเนี่ยเราต้องดูพื้นฐานเราก่อนว่าพื้นฐานเรา แค่ไหน จะดีแค่ไหนถึงเราจะครอบครัวจะยากจนไม่มีเงินไม่มีอะไรที่จะพอจะไปนั่นข้างหน้าเราได้ แต่เราสามารถเป็นคนดีได้ เข้าใจไหมลูก เราเป็นคนดีได้ทุกคน ไม่มีใครหรอกว่า อนาคตน่ะไม่มีใครคิดว่า เอ้าเผื่อบางทีเบลอาจอนาคตข้างหน้า โตขึ้นมาเบลอาจจะเป็นนายกหญิงคน ต่อไปก็ได้ ใช่ไหมใครจะไปรู้ใช่ไหม แต่ถ้าเรายังเด็กแค่นี้อยู่น่ะ ยังคิดไม่ได้ ยังมีพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่ฟังคุณครูสอน ไม่ฟังพ่อแม่สอน แล้วจะอนาคตจะไปดีที่ไหน หาอนาคตที่ดีที่ไหนได้ล่ะลูก พากันคิดให้มันมากๆ มาโรงเรียนพ่อแม่ให้มาโรงเรียนไม่ได้ให้มาดื้อมา มาทะเลาะเบาะแว้งกันมาหาเรื่องหาราว อยู่ในห้องรักกันไม่มีมากมาย ห้องรุ่นเดียวกัน รุ่นแม่เนี่ยเรียนที่นี่เหมือนกัน มีแต่คนเป็นเจ้าเป็นนายทั้งนั้นเลย เรียนสมัยนั้นแม่จะบอกให้มีกระดานแค่แผ่นเดียว